ภาพลวงตาบนเส้นแบ่งสันติภาพ กัมพูชาประกาศถอนอาวุธหนักอย่างเปิดเผย รถบรรทุกสะอาดสะอ้านเรียงแถวเป็นขบวน ผ่านกล้องสื่ออย่างภาคภูมิ ดูเหมือนพิธีกรรมแห่งความจริงใจ แต่จริงหรือเปล่า ฝั่งไทยไม่กลืนเงียบ กลับตั้งคำถามแรง ทำไมต้องเลือกที่นั่น ทำไมต้องเลือกวันนี้ และทำไมเจ้าหน้าที่บนรถหุ้มเกราะถึงดูสบายเกินเหตุ ไม่มีเหงื่อ ไม่มีตึงเครียด มีแต่ท่าพร้อมสู้ แต่ไม่ต้องสู้ คล้ายจะซ้อมภาพจำแห่งสันติภาพมากกว่าซ้อมสันติจริง แม้จะมี เอ โอ ที คอยกำกับตรวจสอบให้โปร่งใส แต่ความเชื่อใจระหว่างประเทศกลับบางเหมือนหมอกเช้า ทุกคำพูดเรื่องมิตรภาพ ฟังดูเหมือนคำซ้ำในบทละครที่ใครก็รู้ตอนจบ นี่คือการถอนอาวุธ หรือแค่ถอนความระแวงชั่วคราวต่อกล้องถ่ายทอดสด ศักดีที่ยกสูงอาจแค่ม่านควันทางการเมือง และแสงแฟลชที่สะท้อนบนเกราะรถอาจเป็นเพียงแสงไฟลวงตาบนเส้นแบ่งสันติภาพ สุดท้ายปฏิบัติการนี้จะกลายเป็นสะพานเชื่อมใจ หรือรอยร้าวที่ลึกลงกว่าเดิม เพราะบางทีสิ่งที่เรียกว่าสันติภาพอาจไม่ใช่ไม่มีปืน แต่อาจคือการที่ทุกฝ่ายยังถือปืนไว้ในใจ แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า เราไว้ใจกันครับ ฟังต่อเต็มๆ ได้ที่ Timeline Deep Talk